X-Ray จำเป็นแค่ไหนก่อนการจัดฟัน ทำไมคุณหมอจะต้องขอดู X-Ray ก่อนการ confirm แผนการรักษาด้วย คลิปนี้มีคำตอบค่ะ หลักๆเลยนะคะ คุณหมอจะประเมิน 5 อย่างนี้ก่อนการวางแผนการรักษาให้คนไข้ค่ะ 1 ก็คือดูกระดูกรอบๆรากฟันทุกซี่เลยนะคะ เวลาเราดูในช่องปากเนี่ยเราจะเห็นเฉพาะแค่เหงือกแล้วก็ฟันเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่จะไม่มีทางเห็นรากฟันแล้วก็กระดูกรอบๆรากฟันได้เลยค่ะว่ายัง support ดีไหม เหมาะสมกับการให้แรงในการเคลื่อนฟันมากน้อยแค่ไหน เช่นเคสนี้นะคะ ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็เหมือนว่าฟันหน้าจะห่างเฉยๆ แต่ถ้าดูใน X-Ray นะคะ จะเห็นว่ารอบรากฟันเนี่ยกระดูกละลายไปถึงปลายรากแล้ว ถ้าเราเคลื่อนฟันซี่นี้ไปนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสหลุดออกมาได้เลยค่ะ 2. เช็คแนวรากฟันค่ะว่าตั้งตรงดีไหม ควรจะมีการปรับแนวรากฟันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแม้ตัวฟันที่เหนือเหงือกนะคะ เพียงแค่เราดูเนี่ยเหมือนจะตั้งตรงดี แต่หากรากฟันที่เรามองไม่เห็นนะคะ มีการเอียงล้มนั่นก็หมายความว่าอายุการใช้งานของฟันซี่นั้นก็จะสั้นกว่าที่ท่านคิดนะคะ 3. เช็คความยาวของรากฟันค่ะว่าปกติดีหรือเปล่า เหมาะกับการเคลื่อนฟันไหม หรือในกรณีเคสที่จะต้องมีการถอนฟันนะคะ เพื่อ plan ที่จะเปลี่ยนรูปหน้าเนี่ยก็จะได้ทราบว่าควรที่จะเลือกถอนซี่ไหน เราควรที่จะเลือกถอนซี่ที่อ่อนแอที่สุดออกไปมากกว่าที่จะถอนซี่ที่แข็งแรงค่ะ ตัวอย่างเคสนี้นะคะก็คือมีรากฟันสั้นกว่าปกติอยู่ในซี่ที่วงกลมไว้นะคะ ถ้าดูในปากอย่างเดียวนะคะ หมอก็คงจะ plan ถอนอีกซี่นึงค่ะ แต่พอได้เห็นใน X-Ray นะคะ หมอก็เปลี่ยนมาถอนซี่ที่รากสั้นแทนค่ะ 4. ไหนๆก็มาหาหมอฟันแล้วนะคะ ก็ขอเช็คดูหน่อยว่ามีอะไรแปลกปลอมฝังอยู่ไหมค่ะ เช่นถุงน้ำแล้วก็รอยโรคต่างๆนะคะทำให้เราสามารถรักษาได้อย่างทันท่วงทีค่ะ อย่างเคสนี้นะคะ มาปรึกษาจัดฟันรอบ 2 เพราะว่าอยากแก้ไขฟันล้ม แต่พอใน X-Ray นะคะ เราก็ได้บังเอิญเจอว่ามีถุงน้ำขนาดใหญ่รอบปลายรากของฟันหน้าเลยนะคะ ทั้งๆที่ฟันซี่นี้ก็ไม่มีการผุอะไรเลย แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้นะคะ รากฟันก็จะละลายสั้น แล้วก็ฟันโยกได้ค่ะ แถมยังจะมีปวดแล้วก็แก้มบวมได้เลยนะคะ แบบนี้หมอก็จะให้รักษารากฟันก่อนการจัดฟันค่ะ 5. เช็คฟันคุด ฟันฝังที่ยังขึ้นไม่ได้ต่างๆค่ะ หรือแม้กระทั่งฟันเกินก็สามารถเช็คได้นะคะ ตัวอย่างเคสนี้นะคะ ก็มาช่วยให้หมอจัดฟันหน้าที่ห่างค่ะ เพราะว่าฟันเคี้ยวเนี่ยไม่ขึ้นสักที พอเช็คใน X-Ray นะคะ ก็พบว่าฟันเคี้ยวของเขาเนี่ยนอนเอียงอยู่ใต้ฐานจมูกตรงนี้เลยค่ะ พอเห็นแบบนี้นะคะ ฟันนอนเอียงขนาดนี้ไม่สามารถลงมาได้แน่นอนค่ะ อย่างเคสนี้นะคะ ทั้งสองซี่เนี่ยหมอก็ plan ที่จะผ่าออกนะคะ แล้วก็ดึงฟันซี่อื่นมาชิดกันแทนค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังใช้ X-Ray ในการประเมินฟันคุดที่เรามองไม่เห็นนะคะ ว่าเอ๊ะมันฝังอยู่เนี่ยมันมีแรงผลักซี่อื่นๆอยู่หรือเปล่า เราควรเอาออกไหมแล้วก็ควรเอาออกตอนช่วงอายุเท่าไหร่ดีค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมตอนปรึกษาจัดฟันเนี่ยเราควรจะมีฟิล์ม X-Ray ประกอบด้วย เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อแผนการรักษาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนไข้ทุกๆท่านนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอพวงแล้วก็ทีมงาน dentific ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย